สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการแฟนพันธุ์แท้ครับ แฟนพันธุ์แท้นะครับทุกปีนะครับเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายและขณะนี้นะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับเรื่องล่าสุดสุดท้ายนะครับถ้าหากว่าได้เรื่องนี้จบเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการพอเพียงในการที่จะชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีแล้วนะครับรางวัลรออยู่นะครับปีนี้ใครจะได้ไปนะครับบ้านจากโครงการบ้านพัดสอนความสวยที่เหนือกว่าคุ้มค่าด้วยคุณภาพรถยนต์อีก1คันนะครับมิตซูบิชิแลนเซอร์ 1.6 เกียร์ออโต้นะครับรวมแล้วกว่า3ล้านนะครับจากเบียร์ช้าง เอานะครับมาสนุกสนานเพลิดเพลินกันได้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมด้วยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งก็คือในห้องส่งและขอบคุณด้วยนะครับ MK Restaurant เรื่องสุดท้ายนะฮะคนสุดท้ายแฟนพันธุ์แท้ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวของแฟนพันธุ์แท้ของหนังเกาหลีครับความบันเทิงนะครับในเรื่องราวของบ้านเรานะฮะนอกจากหนังไทยละครไทยต่างๆแล้วนะครับสิ่งที่เป็นของต่างชาติก็ถือว่าเป็นความรู้ในการที่จะศึกษาซึ่งกันและกันนะครับเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นฮอลลีวูดนะครับจากซีกอเมริกายุโรปนะฮะหรือแม้ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหนังฮ่องกงหนังจีนหนังอินเดียแต่ที่กำลังมาแรงขณะนี้ครับหนังเกาหลีครับพระเอกนางเอกตัวประกอบโอ้โหทำไมผิวใสหล่อไปหมดเลยนะครับใครรักใครชอบหนังเกาหลีในค่ำคืนนี้เต็มอิ่มแน่นอนสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของหนังเกาหลีครับ
แฟนพันธุ์แท้เอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ หนังเกาหลี ให้เสียงภาษาไทยโดยแฟนพันธุ์แท้ ในช่วง 5 ปีมานี้ กระแสเกี่ยวกับเกาหลี ถือได้ว่ามาแรงมากในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นเพลงเกาหลี หนังเกาหลี หรือละครเกาหลี โดยเฉพาะหนังและละครเกาหลีนั้น เรียกได้ว่าเข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกัน และประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วทั้งคู่ ส่งผลให้ดารานักแสดงเกาหลีเป็นที่รู้จักชื่นชอบ และได้รับความนิยมจากแฟนๆชาวไทยมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จวนจีฮุน เรน วอนบิน หรือซองเฮเคียว จนเกิดเป็นกระแสเกาหลี fever ขึ้น หนังและละครเกาหลีมีความโดดเด่น แตกต่างจากหนังหรือละครจากประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหา การถ่ายทำ โดยเฉพาะเรื่องของสถานที่ที่เน้นความสวยงามเป็นหลัก ด้วยเหตุนี้ทำให้หนังและละครเกาหลี ครองใจแฟนๆบ้านเรามาได้ตลอดในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา และจะครองใจไปอีกนานแสนนาน
และผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาตรงนี้ 5 ท่านจะมี 1 ท่านนะครับ ได้รับตั๋วใบสุดท้ายเข้าไปชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปี 5 ท่านนี้กับเรื่องราวของความรักตอนหนังเกาหลีมีใครกันบ้าง ไปชมได้เลยครับ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข1คุณพีรพลพิมพ์ทน นักวิเคราะห์ข้อมูลตลาดหุ้นเกาหลีประจำสำนักข่าวรอยเตอร์ ฟูลเฮาส์คือละครเกาหลีที่นอกจากจะโด่งดังในบ้านเราแล้ว ยังเป็นละครในใจของคุณพีรพลอีกด้วย ละครเกาหลีที่ว่าดัง หนังเกาหลีที่ว่าฮิต เขาดูมาก่อนที่จะฉายในบ้านเราหลายปี นอกจากนี้คุณพีรพลยังเป็นผู้เข้าแข่งขันคนเดียวในวันนี้ ที่สามารถพูดอ่านเขียนภาษาเกาหลีได้ และยังเคยเป็นไกด์พานักท่องเที่ยวเกาหลีมาเที่ยวในเมืองไทย ที่สำคัญเคยทำงานที่ประเทศเกาหลีมาแล้ว เขาจึงมั่นใจว่าไม่มีหนังเกาหลีเรื่องใดเคยหลุดลอดสายตาเขาไปได้ ผู้แข่งขันหมายเลข2คุณพัฒนีพลสวัสดิ์ผู้จัดการฝ่ายกฎหมายผู้ชื่นชอบหนังเกาหลีมานานกว่า 5 ปี อิลมาเร่คือหนังรักโรแมนติกที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณพัฒนี ติดตามและหลงรักหนังเกาหลีเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เธอเก็บสะสมหนังและละครเกาหลีไว้มากกว่า 500 เรื่อง ทั้งเวอร์ชั่นที่เป็นของไทยและต้นฉบับจากประเทศเกาหลี และด้วยหน้าที่การงานที่เคร่งเครียดในปัจจุบันของเธอ หนังและละครเกาหลีจึงเป็นสื่อบันเทิงที่ครองใจเธอมานาน หลงไหลขนาดนี้คำว่ารักหนังเกาหลีคงน้อยเกินไปสำหรับเธอ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข3คุณวรวัฒน์สกุลลักษณ์นักศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่จดจำข้อมูลหนังเกาหลีได้ทุกเรื่องจนขึ้นใจ The Way Home หนังน่ารักในใจใครหลายๆคน เป็นหนังน่ารักในดวงใจของคุณวรวัฒน์ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันเขาอยู่ชมรม CM Euromance ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทำกิจกรรมทุกอย่างเกี่ยวกับการนำหนังเกาหลีเข้ามาฉายให้นักศึกษาชม ดังนั้นความรู้เรื่องหนังเกาหลีของเขาจึงไม่ธรรมดา และต้องเข้าออกร้านเช่า VCD เพื่อหาหนังเกาหลีมานำเสนอให้นักศึกษาอยู่เสมออีกด้วย ผู้แข่งขันหมายเลข4คุณบรรณกร คชเสนี นักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ทุกครั้งที่ฝนตก เขาจะนึกถึงบรรยากาศของหนังเรื่อง The Classic หนังโรแมนติกในใจของเขาเสมอ เพื่อนๆในห้องทุกคนรู้ดีว่าถ้าพูดถึงหนังเกาหลีแล้วจะเป็นใครไม่ได้นอกจากบรรณกรคนเดียว ทุกวันนี้เขาจะใช้เวลาว่างทั้งหมดอ่านข้อมูลหนังเกาหลี รวมถึงดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต จนรู้จักนักแสดงและหนังเกาหลีทุกเรื่อง ผู้แข่งขันหมายเลข 5 คุณสรรพสินศรีพัทรา เจ้าของร้านเช่า VCD Home Theater จังหวัดขอนแก่น My Sassy Girl นอกจากจะเป็นหนังเกาหลีที่จุดกระแสให้โด่งดังในบ้านเราแล้ว ยังเป็นหนังเกาหลีที่จุดกระแสให้เกิดขึ้นในใจของคุณสรรพสินอีกด้วย Home Theater คือร้านเช่า VCD ที่นำหนังเกาหลีมาให้บริการเช่าเป็นเจ้าแรก ในย่านมหาวิทยาลัยขอนแก่น ไม่เพียงเท่านั้น คุณสรรพสินยังเก็บสะสม VCD หนังเกาหลี ทั้งที่ฉายและไม่เคยฉายในเมืองไทยอีกด้วย นักศึกษาทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักคุณสรรพสิน เจ้าของฉายา เจ้าพ่อหนังเกาหลีประจำมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ในขณะนี้นะครับอยู่ในห้องส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่คือสุดท้ายนะฮะที่จะได้เข้ารอบไปแล้วก็ชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับเอานะครับเริ่มต้นแล้วนะครับจักรยาน LA นะครับคุณพิรพลพิมพ์ทร และท่านต่อมานะครับชุดเครื่องนอนโตโต้นะครับคุณพัฒนีพระสวัสดิ์ครับ ตรงกลางนี่มาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยนะครับแปรงสีฟันเอ็มชูเปอร์คุณวรวัฒน์สกุลลักษณ์ครับ แล้วก็ท่านที่ 4 นะครับ Blackmores XXB นะครับอายุน้อยที่สุดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับบรรณกรคชเสนี โอ้โห กองเชียร์เพียบเลยมหาศาลเอานะครับกำลังใจนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับสบู่วิตามินอีเบนเน็ตนะครับคุณสรรพสินศรีพัทรา ก็เป็นคนขอนแก่นนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวได้คุยกันนะครับแล้วก็พิธีกรตรงนี้นะครับเครื่องสำอางเชลมี การแข่งขันของเราตรงนี้อย่างที่บอกนะครับในรอบแรกนี้มันจะบีบคั้นเพราะว่ามันเพิ่งมาเจอกันนะฮะแล้วต้องถูกเวลาบีบด้วยนะฮะท่านละ3 วินาทีนะครับสิ่งที่จะเป็นคำถามตรงนี้นะครับนี่คือใบปิดหนังเกาหลีเป็นใบปิดที่ทุกท่านนะฮะอาจจะเห็นหรือไม่เห็นไม่ทราบนะครับแต่ว่าชื่อนั้นเราได้ลบออกไปแล้วนะครับ เล่นทั้งหมด5รอบผ่านไปทีละรอบทีละรอบใครมีคะแนนน้อยที่สุดใน5รอบหลังจากเล่นจบแพ้ตกรอบ1ท่านเริ่มต้นแล้วนะครับเอานะครับคุณพีรพล ชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับหนังเรื่องนี้ นะครับ
ยินมาเล่ครับ
ทุกท่านนะครับ เริ่มมาดีอย่างเงี้ยทำให้4ท่านเนี่ยดีไปด้วยแต่ไม่แน่นะอย่าบีบคั้นนะสมาธิดีๆนะครับคุณพัฒนีนะครับเรื่องนี้ชื่อว่าอะไรครับ ไปครับ
เคกุเกะ
ทุกท่านนะครับเอาละครับ หลายคนที่ไม่ได้รักในเรื่องราวของหนังเกาหลีอาจจะฟังชื่ออาจจะงงนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าใครที่รักว่าโอ้โหมันเลยคืนนี้มันเอานะครับมาวรวัฒน์ครับ เรื่องอะไรครับ ไปครับ
คอล่าครับ
ทุกท่านนะครับ ทำไมเอาเรื่องง่ายๆมาถามกันเนี่ยนะมันก็รู้ไปหมดสิไปก่อน พอแล้วนะ เข้าใจยัง
ครับ
เรื่องอะไรพร้อม ไปครับ
The Classic ครับ
ถูกต้อง เอาให้แลบลิ้นอีกทีหนึ่งโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นมีเว้นวรรค ฮะ
มัน
มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกกองเชียร์มาเยอะไปไหม
นิดนึงครับ ใช่ครับ ไม่ครับน้อยไหม
น้อยไปนะมาอาจจะบีบคั้นเรื่องอะไรวะเนี่ยอย่าเกรงเกินเหตุปิดท้ายครับวรศิลป์ครับเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องอะไรนะครับ ไปครับ
A Tale of Two Sisters ครับ
หรือว่าเรื่อง
ตู้ซ่อนผีครับ
ถูกต้องนะครับผ่านหมดครับโอ้โหเอาละนะ เป็นการตรวจเช็ครอบแรกผ่านนี่แสดงว่าปกติธรรมดาหมายความว่าคนทั่วไปพื้นๆนี่รู้หมดคราวนี้ระดับแฟนพันธุ์แท้จะเพิ่มดีกรีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนะครับพร้อมนะครับไปนะครับคุณพีรพลครับ เรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรครับ ไปครับ
My Wife is a Gangster 1 ครับ
ถูกต้องนะครับ วันก็หมายถึงว่าภาคแรกเลยนะฮะถ้าไม่บอกวันนี่ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับเอาละครับไปอีกแล้วหนึ่งนะฮะคะแนนเป็น2แล้วนะครับคุณพัฒนีครับ ไปครับ
ราเบล
โอ้โหถูกต้อง เว้นวรรคนี่ปล่อยให้บรรณากรเขาทำไปนะฮะเราจะไปเว้นวรรคเกิดอะไรขึ้นป่ะฮะ ไม่เกิดนะฮะสบายมาก
เกิดมั่นใจ
มั่นใจมากเพราะฉะนั้น จะตอบเวลาวินาทีเท่าไหร่สบายมากโอเค ได้เลยนะฮะเอาละครับวรวัฒน์ครับ เรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องอะไรนะครับ ไปครับ
ยายตัวร้ายกับโต๊ะผีครับ
ถูกต้องนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็
The Uninvited ครับ
The Uninvited นะครับถูกต้องนะครับบรรณากรอนุญาตให้ดูกองเชียร์ครับหันไปดูกองเชียร์ได้ครับ bye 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 นี่คือเชียร์นะไม่ใช่ต้อนรับกลับบ้านนะไม่เอานะ ครับชื่อว่าอะไรนะครับ นะครับ
Rex is Zero ครับ
ถูกต้องนะครับใช้ได้ใช้ได้ แม่เล่นเอากองทัพมาเพียบเลยคุณธรรมจะมีกองเชียร์มาเยอะไหมฮะ
คนเดียวครับ
คนเดียวแล้วยืนติดเขาด้วย
ไม่เป็นไรครับ
มาเป็นกองทัพเลย
กองเชียร์ตัวเองครับ
เชียร์ตัวเองนะครับชื่ออะไรนะครับเรื่องนี้ครับ นะครับ
ING ครับ
ถูกต้องนะครับผ่านครับ เอาแล้วนะครับ สนุกสนานไปเรื่อยๆนะครับค่ำคืนนี้ยังมีอีกหลายอย่างนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นใบปิดหนังนะฮะเรื่องอะไรนะครับกลับไปพิรพลนะครับรอบที่3เลยนะครับยังมีใครพลาดเลยนะครับเรื่องนี้เรื่องว่าอะไร นะครับ
Untold Scandal ครับ
ถูกต้องนะครับไปเรื่อยๆแล้วนะครับคุณวีรพลก็ถือว่าเป็นตัวเต็งหนึ่งท่านเหมือนกันนะฮะคือตอนนี้5ท่านนี้ก็ดูแล้วไม่ออกว่าใครจะเป็นคนที่พลาดนะฮะถือว่ามาดีหมดเลยนะครับคุณมัทนีนะครับเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องอะไรนะครับ นะครับ
อาคาเซีย
ถูกต้องครับ หญิงคนเดียวนะที่บอกว่ามีความมั่นใจเต็มที่แล้วไม่พลาดจริงๆด้วยนะฮะวรวัฒน์ครับ จากเชียงใหม่นะครับเรื่องอะไรครับ ไปครับ
My Tutor Friend ครับ
ถูกต้องครั บ ไม่เป็นไรมายังไงก็ได้ไม่ว่ากันขอให้ถูกบรรณกร อีกแล้วครับท่านชื่อเรื่องอะไรครับ ไปครับ
When I Turn to Nine ครับ
ถูกต้องนะครับ แม่ นี่คือผู้ที่ดูจริงๆดูจริงๆมาดูผู้ที่ทำอาชีพนี้นะฮะอยู่ขอนแก่นนะฮะสรรพสินนะครับเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องอะไรนะครับเขาถูกหมดนะปิดท้ายได้นะครับรอบสามแล้วนะครับ ไปครับเร็ว เร็ว
โอ้ Happy Day ครับ
ถูกต้องนะครับ โอ้ย หัวใจจะ X Y Z โอ้โห เกิดอะไรขึ้น
ตื่นเต้นนิดนึงครับ
ตื่นเต้นนิดเดียว
เพราะว่าเขาบอกว่าคนสุดท้ายชอบตกรอบครับคนที่ห้า
นั่นน่ะสิเราเลยไปคิดว่าจะตกไม่ตกลืมชื่อเรื่องเลย
คนข้างนอกเขาบอกมาก่อนตกใจนิดนึง
อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขาปิดหูข้างที่เขาบอกซะโอ้โหขวัญเอ๋ยขวัญนะฮะบรรณกรทำให้เกิดเหตุนะกระทบชิ่งมาทางด้านนี้แล้วนะครับเอานะยังไงก็แล้วแต่นะฮะคะแนนยังเท่ากันหมดตรงนี้นะครับยังเหลืออีก2รอบ ต้องสมาธิดีๆเลยนะฮะใครที่ขี้ตกใจเห็นจิ้งจก ทักเทิกเลยแล้วสะดุ้งนี่ต้องระวังเลยนะตั้งสมาธิดีๆนะฮะไปมอบโชคกับเบียร์ช้างก่อนแล้วก็กลับมาลุ้นต่อนะครับไปที่เบียร์ช้างครับเชิญครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเบียร์ไทย 1991 จำกัดมหาชนผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย MK ช่วงเวลาแห่งความอบอุ่น แป้งเทลมีสวยเนียนใสผู้หญิงสไตล์เนี้ยผู้หญิงสไตล์เทลมี รู้จริงรู้ใจเรื่องอะไหล่และบริการถ้าเป็นจักรยานต้อง LA Bicycle Shop ใกล้ที่ไหนปั่นไปเลย ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้สัมผัสใหม่แห่งการนอน แปรงสีฟันเอมจุปเปอร์ใหม่ไม่เหมือนใครพิเศษแปรงตั้งได้ ไว้ใจใครไม่ได้วางใจสุขภาพตัวเองดีกว่า Blackmores วิตามินไบโอซี 1,000 มิลลิกรัมจากประเทศออสเตรเลีย
สบู่วิตามินอีเบนเน็ตเพื่อผิวเนียนสวยดูขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
มอบโชคนะครับกับบริษัทเบียร์ไทย 1991 จำกัดมหาชนนะครับผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างเครื่องดื่มตราช้างไม่ว่าโซดาน้ำดื่มนะครับร่วมโชคได้นะครับกับกติกาในตรงนี้นะครับตู้ปน2สะพานใหม่กรุงเทพ10221นะฮะส่งมากมีโอกาสมากนะครับแจกทั้งทองและเงินนะครับเงินนี่เงินแสนทุกสิ้นเดือนนะครับทองคำหนัก1 บาทนี่ทุกสัปดาห์อย่างเช่นสัปดาห์นี้นะครับใครจะโชคดีนะครับมาเลย แจกทุกวันศุกร์อย่างนี้นะครับเอานะครับได้มาแล้วเรียบร้อยผู้โชคดี เอายังไงเอาบนนี้แล้วกันนะครับผู้โชคดี ผู้โชคดีนะครับคืนนี้นะครับทองคำหนัก1 บาทนะครับจากนนทบุรีปากเกร็ดนะครับคุณวสันต์สืบศิลามณีนะครับเอานะครับโอ้โหเลขที่สวยงาม 1111/61นะครับทองคำหนัก1 บาทแล้วก็100,000 ครั้งต่อไปนะครับ30 กันยายนนะครับขอให้โชคดีนะครับกับเครื่องดื่มตราช้าง
เพื่อนทหารทุกคน ผมมีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบ วันนี้ตอนประมาณ 4 ทุ่ม 15 นาทีอย่าหนีไปไหน ผมจะเปิดช่อง 5 ให้ทุกคนได้ดูแฟนพันธุ์แท้หนังเกาหลีกัน
แฟนพันธุ์แท้หนังเกาหลี
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของหนังเกาหลีนะครับนี่เป็นการเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับยังมีเรื่องราวรายละเอียดต่างๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังเกาหลีอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าตรงนี้จะเป็นเรื่องราวของใบปิดอีก2รอบตรงนี้นะครับและในช่วงนี้นะครับคุณพีรพลนะครับอยู่ที่แท่นของออเดิร์ฟอร่อยที่มีซอสครับ คุณพัฒนีนะครับอาหารปลาซากุระ คุณวรวัฒน์นะครับ DVD VCD Home Theater AJ ส่วนบรรณากรผู้ที่มีเพื่อนมาเยอะแยะมากมายอยู่ที่บ้านลุมดีไซน์อ่างน้ำมนต์อัจฉริยะ เยอะจริงๆกองเชียร์ดังจริงๆแล้วก็ปิดท้ายนะครับมาเพียงลำพังสรรพสินนะครับชาเขียวไรนองที พิธีกรนะครับนมถั่วเหลืองไวตามิล นะครับดูกันต่อไปอีก2รอบตรงนี้มันก็ยากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเราก็ได้วอร์มมาแล้ว3รอบไม่พลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าผิดนะครับอ่ะเริ่มต้นอีกครั้งนะครับเป็นรอบที่4นะครับพีรพลเรื่องนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ไปครับ
อรหันต์ครับ
ทตนะ โอ้ น่าจะมีโอกาสสูงมากในการเข้ารอบตรงนี้นะครับแต่อย่าประมาทนะครับอ้าวสุภาพสตรีท่านเดียวตรงนี้นะครับพัฒนีครับ ไปครับ
Love So Divine
ทตนะ โอ้โห ไปเรื่อยๆด้วยความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณวรวัฒน์นะครับผลจะเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องอะไรครับ ปั๊บ
พีซที่มี อังกฤษครับ
ถูกต้องถูกต้องต้องครับ โอ้โห ผมเชื่อว่าทางคุณวรวัฒน์เนี่ยรู้คำตอบแน่แต่มันอ้าปากและส่งเสียงออกมาไม่ได้
จะบอกว่าไมค์ก็ลืม
มันติดอะไรตรงไหนเต็มไปหมดเลย please teach me มีอะไรนะก็จะ English ออกมานะฮะถูกนะครับอยู่ในเวลานะครับมานกรหูซ้ายหูขวาระวังอย่าไปยุ่งกับใครนะหูกองเชียร์อย่างเดียวเลยนะฮะเขาจะเชียร์เราอยู่นะฮะเอานะครับเรื่องอะไรครับ นะครับ
Medline ครับ
สุดท้ายนะ อ้าวมาไปตายมาสิ อ้าว กดดันเหมือนกันนะแต่อย่าไปเชื่อนะว่าคนสุดท้ายตัวนี้ตกรอบอย่าไปเชื่อเราจะไม่เชื่ออะไรอย่างนี้นะเรื่องอะไรครับ ไปครับ
White Valentine ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เร็วๆ
Christmas in August ครับ
ถูกต้อง
ไม่ใช่
โอ้โห
กดดันครับ
ไม่มีผลต่อการมาคนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แต่แล้วคนสุดท้ายด้วยอีกหลายเรื่องนะ
ครับ
เอาละ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าใครถูกน่าจะ เป็นคนที่เข้ารอบได้เอานะครับเริ่มต้นนะครับพีรพลนะครับเรื่องอะไรครับ ไปครับ
S Diary ครับ
ถูกต้องนะครับเอาแล้วนะครับมีโอกาสแล้วนะครับหนึ่งท่านนะครับน่าจะเข้ารอบไปแล้วครับสุภาพสตรีจะเข้ารอบหรือไม่นะครับคุณพัฒนีนะครับพร้อมนะครับเรื่องอะไรนะครับ ไปครับ
เออ
เร็ว
อะไรฮะไม่ใช่
เร็ว โอ้โห เกิดอะไรขึ้นอะไรครับ
อันเนี้ยติดอยู่จริงๆมี
Fighting in the Wind
Fighting in the Wind ในพูดดังๆที่พนักงาน
Fighting in the Wind ครับ
พูดไปให้เขา โอ้โห เจอยากเลยนะครับ คุณพัฒนีครับเอาละครับเกิดเหตุแล้วครับนั่นหมายความว่าคุณพีรพลเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับคุณพัฒนีได้ลุ้นนะฮะว่าคนอื่นต้องมาผิดเพื่อจะเสมอแล้วเล่นต่อตรงนี้นะฮะเอานะครับมาดูคุณวรวัฒน์นะฮะถูกเข้ารอบเลยนะครับไม่ถูกนี่คุณพัฒนีจะดีใจนะครับ เรื่องอะไรนะครับ พร้อมนะครับไปครับ เร็ว เร็ว เอาละครับได้ลุ้นแล้วครับคุณพัฒนีเรื่องอะไรครับวันนี้
And spring winter spring and fall and winter อะไรเนี่ยค่ะกลับมาอีกรอบ
อะไรอย่างเงี้ยนะอย่ามายุ่งกับฉันเลยตอนนี้
ถูกไหมคะถูก
โอ้โห
winter spring
นะฮะถือว่ายากเลยที เดียวนะ
spring fall and winter
สปริงก่อนครับ spring summer fall winter ก็เป็นฤดูกาลต่างแล้วมาปิดท้าย and spring อีกนะฮะ
spring อ่า
ตกลงเป็นคุณพัฒนีนะฮะแล้วก็คุณวรวัฒน์นะฮะเอานะฮะวรรณกรกับสรรพสินฮะ เวลานี้โอกาสของคุณถูกแล้วเข้ารอบนะอย่าไปยุ่งกับเขานะจับมือกันแล้วครับ ไม่ว่าจะมาเป็นขบวนหรือมาคนเดียว เกาะเข้าไปด้วยเหรอ เอานะครับวรรณกรจะทำให้กองเชียร์เฮได้หรือไม่หรือเงียบสนิท เรื่องอะไรครับถูกเข้ารอบครับ ไปครับ
Ice Rain ครับ
ถูกต้องครับเอาละครับ โอ้โหวรรณกร กองเชียร์ดีใจสะใจนะครับเข้ารอบไป2นะฮะไม่ผ่าน2เดี๋ยวมาลุ้นต่อนะครับสรรพสินครับ มีเท่ากันพอดีนะฮะเข้า2ไม่เข้า2คุณจะอยู่ฝ่ายไหน
เข้าแน่ครับครับ
เข้าแน่หรือพี่
แน่นอนครับ
ครับ
Vengeance of Little Vengeance ครับ
ไม่ใช่ครับ
Symphony of Little
ถูกต้องครับ
ผมได้ยาก
พอดีเลยคุณทำอะไรของคุณ
มันยากมากครับพ่อ
มันยากอะสิแต่คุณต้องมาเฉียดท้ายท้ายเฉียดอะไรทุกทีเลย
ภูมิปัญญารอบเรื่องนี้มันยากมากครับ
มันยากสิครับ
ครับมันคล้ายกับเรื่องอื่นครับ
แล้วคุณก็พอดี คุณทำอะไรรู้ไหม
มันเพิ่งทำใจได้ครับ
โอ้โหมันจะวินาทีสุดท้ายท้ายสุดเลยพอดีเลยนะฮะโอ้โห เข้าไปอีกหนึ่งคนครับ ว่าเข้าไปสามนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออยู่สองท่านนะครับระหว่างคุณพัฒนีและก็คุณวรวัฒน์นะฮะต้องมาเล่นกันตรงนี้นะฮะเราจะเริ่มต้นใหม่ตรงนี้นะฮะสองท่านสามท่านนี้เข้ารอบแล้วนะฮะเริ่มต้นผิด นะคุณพัฒนีต้องเล่นก่อนนะเริ่มผิดนี่คุณวรวัฒน์ต้องเล่นเข้าเลยนะฮะถ้าถูกก็เล่นมาเรื่อยๆถ้าเล่นแล้วถูกคุณวรวัฒน์ผิดคุณวรวัฒน์ก็จะตกแทนนะฮะสับไปสับมาเรื่อยๆเลยนะฮะเอาละครับพร้อมครับ เรื่องอะไรนะครับ ไปครับ
เตะหัวใจ Kick the Moon เตะหัวใจให้เธอสยบ
ถูกต้องนะครับไม่ต้องไปเยอะแยะมากมาย Kick the Moon ก็ให้แล้วพยายามจะพูดชื่อภาษาไทยเอาพูดให้หมดเลยครับ
เตะหัวใจให้เธอสยบ
เตะหัวใจให้เธอสยบ อ้าวคุณวรวัฒน์ต่อนะครับไปครับ
Wishing Star ครับ
ถูกต้องนะครับ อย่าตกใจพูดเสียงดังๆวรวัฒน์เอาเสียงเข้าคงยังได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่ทราบว่าจะไปหยุดกันอยู่ตรงไหนนะครับกลับมาคุณพัฒนีต่อนะครับเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องอะไรนะครับพร้อมนะครับ ไปครับ
Yesterday
ถูกต้องนะครับได้อีกนะครับ ว่าเวลานี้กินกันไม่ลงแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้มีสะดุดเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ที่สมาธินะครับอ้าวคุณวรวัฒน์ต่อนะครับเรื่องอะไรครับ ไปครับ ลูก โอ้โห อะไรครับ
ฉากกังโฮเล่นน่ะ
Memory of Murder ครับ
ถูกต้องนะครับ โอ้โหสุดท้ายคุณวรวัฒน์ไม่ผ่านนะฮะแต่ต้องถือว่า ต้อง เรียกว่าใส่กันอย่างเต็มที่เยอะแยะมากมายนะถึงจะได้ผู้แพ้มานะต้องสุดยอดจริงๆนะเพราะว่าในข้อปกตินี่ถือว่าผ่านหมดแล้วนะครับสี่ท่านเชิญเข้ารอบไปเลยครับ คุณวรวัฒน์เชิญทางด้านนี้เลย สี่ท่านเชิญเลยนะครับแม่จับมือหน่อยนะฮะตรงไงก็ต้องถือว่าสุดยอดนะฮะคนคนนี้นะครับไปมอบโชคกับเครื่องสำอางเชลมีนะครับแล้วกลับมาเล่นต่อเลยนะฮะสนุกสนานต่อนะครับกับหนังเกาหลีนะครับไปที่เชลมีครับ
แป้งเทลมี สวย เนียน ใส ผู้หญิงสไตล์เนี้ย ผู้หญิงสไตล์เทลมี
สวัสดีค่ะโหวตแฟนพันธุ์แท้นะคะ กับเครื่องสำอางเทลมีเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่อยากร่วมสนุกกับเราง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ ลงมาในไปรษณียบัตรนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยโหวตหัวข้อแฟนพันธุ์แท้ที่ท่านชื่นชอบนะคะ รวมทั้งสโลแกนของเราด้วย เครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีค่ะ แล้วส่งมาที่ตู้ปน2สะพานใหม่กรุงเทพ 0221 ทุกสัปดาห์นะคะ เราจะจับทองคำแจก 1 บาทนะคะ และทุก 6 เดือนค่ะ เราจะประกาศผลโหวตสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะคะ แจกทองคำหนัก 20 บาทค่ะ ซึ่งก็คือเดือนหน้าแล้วนะคะ เรื่องที่ถูกโหวตมากที่สุดของสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเรื่องนั้นนะคะ แจกกันแน่นอนค่ะ 10 บาท และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะโหวตเรื่องไหนมาก็ตาม เราจะจับทองคำแจก 10 บาท รวมเป็น 20 บาทค่ะ ตอนนี้ขอเชิญเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ เครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีถูกต้องค่ะ ขอโหวตให้รถมือสองนะคะ ผู้โชคดีมาจากกรุงเทพนี่เองค่ะ คุณชูศักดิ์บุญนาคค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากรับทองคำง่ายๆแบบนี้นะคะ เขียนโหวตกันมาเยอะๆนะคะเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ บาธรูมดีไซน์ผู้นำด้านอ่างน้ำวนอัจฉริยะและอุปกรณ์ห้องน้ำที่สุดแห่งดีไซน์ ข้าวเกรียบกุ้งอบกรอบออเดิร์ฟอร่อยที่มีซอส รักน้ำรักปลารักซากุระ ทนชัดคุ้มเครื่องเล่น VCD DVD Home Theater AJ ชาเขียวเรนองทีไม่ขมใครๆก็ดื่ม ฉลอง 12 ปีดื่มความรู้สึกดีๆไม่มีจางที่ Black Canyon กว่า 120 สาขาทั่วประเทศและอีกกว่า 7 สาขาทั่วโลก หม้อหุงข้าว Imaflex ควบคุมการทำงานด้วยไมโครคอมพิวเตอร์สวยหรูทันสมัยหน้าจอ LCD ตั้งเวลาได้ถึง 24 ชั่วโมง สวยทันการสวยทันใจภายใน 5 นาทีด้วยยาย้อมผมดีเง่นสปีดี้
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของหนังเกาหลีตรงนี้นะครับจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่เราจะค้นหาเพื่อที่จะได้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะครับจะเป็นท่านสุดท้ายนะครับในปีนี้แล้วเราก็จะได้ครบนะฮะ24 ท่านเพื่อชิงชัยนะครับในสัปดาห์ต่อไปนะฮะแฟน